ที่นี่เขาเข้าฟรีด้วยนะไม่มีค่า
เจ๊เจ๊เจ๊ เจ๊หันได้อีกด้านกลับหลัง
โอ้
เป็นบ่อยอย่างเงี้ยปลาคาร์ฟที่เขามาปล่อย
ตอนนี้พวกเรากำลังจะเดินทางไปที่ Zucata Cafe นะคะ อยู่ที่อยุธยาอยู่ใกล้ๆกับร้านอาหารที่เรามาทานเป็นประจำเลยนะคะ ก็ ห่างจากกรุงเทพไม่เยอะนะคะ แป๊บเดียวก็ถึง แล้วก็เป็นสถานที่เปิดใหม่เลย เดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวพาเด็กๆไปเที่ยวดูสัตว์กันนะคะ แล้วก็ไป เดินบรรยากาศ ไปเจอบรรยากาศอะไรใหม่ๆนะคะ ไปเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่คาเฟ่ Zucata Cafe ค่ะ
I know you told your friend you're not okay.
เจอ แน่ถึงแล้วค่ะสุคา
And tell me what's wrong and why you
ตะ
เฮลิคอปเตอร์
never said you felt that way.
โอ้มีเฮลิคอปเตอร์อยู่หน้าเลย
And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
เจ๊ต้องจองไว้ก่อน
แค่ลูกค้านะครับ ช่วยเราสนับสนุนเป็นค่าอาหารสัตว์ให้น้องทางด้านนี้นะ
จองเพนกวินไว้ตัวหนึ่งนะ
โอเคไหม
ครับเซตละ 100แบบ
โอเค ค่ะ
ซื้ออาหารสัตว์ก่อนนะ
ป้าดูนั่น
ด้านในเรามีนกแก้วมากกว่า 100 ตัวนะครับ สามารถเข้าไปสัมผัสนกแก้วได้ยันในกรงได้ด้านล่างนะครับ เข้าฟรีนะครับ เพียงแค่ลูกค้าช่วยเราสนับสนุนเป็นค่าอาหารสัตว์ให้น้องๆได้นะครับเซตละ100แบบนี้นะครับ สามารถให้น้องสัตว์ได้ทุกชนิดทั้งสวนเลยนะครับ
สองเซตครับสองเซต
สองเซต อิงฟ้าพูดสิอิงฟ้าอยู่ที่ไหนคะ Zucata Cafe อะ
อยู่ที่ Zucata Cafe ค่ะ
แต่พี่หงอยู่ไหน
เห็นพี่หงหรือยัง
เห็นแล้ว
เราไปดูอะไรก่อนดี เราไปดู
นกแก้ว
นกแก้วไปทางไหนเนี่ย
มิงโก้
เอาไปทางขวาก่อนนะป่ะไปทางขวาก่อน
มิงโก้มิงโก้ หนูอยาก
ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ Zucata Cafe นะคะที่นี่เขาเข้าฟรีด้วยนะไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ
เจ๊เจ๊เจ๊หงดำหงดำ
เสียแค่ค่าอาหารสัตว์เซตละ 100บาท
พี่หงรำอยู่ใช่ไหมพี่หง
เราก็เลยซื้อมา3เซตเพราะว่าสัตว์เยอะมาก
พี่หง
เนี่ย
ไปเดินด้วยอาหารปลาก่อนนะคะ
นี่ไงปลาเขาอยู่ตรงนี้ปลาเขาอยู่นี่
กิน
เห็นเป็นบ่ออย่างนี้นะ
โอ้โห
เห็นเป็นบ่ออย่างเงี้ยปลาคาร์ฟที่เขามาปล่อย ปลาคาร์ฟ
โอ้
พี่หง
พี่หงกินอะไรอ่ะ
ขวา
อยากเห็นยีราฟเหรอเฮีย
เจ๊เอาขา
มาแล้ว
นี่ไปทางนี้ไปเขาให้ตรงนู้นให้ตรงนู้น
ไปใกล้ๆมันหน่อยเด้อ
ใกล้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 
มันจะได้ไม่เมื่อย
หือ
เต่านอนอยู่ เต่าอยู่นี่นะคะ เดี๋ยว โอ้กว้าง นกอีมูนว่ะ
นั่นนกยูง
นกยูงไงนกยูง
สุดยอดมากวันนี้ วันนี้เรามากันเป็นวันจันทร์นะคะ แล้วก็อากาศแบบ สุดยอดร้อนมาก
ร้อนจังเลยค่ะ
ร้อนไหมคะ เจเจก็ร้อนนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ บ่ายโมงครึ่ง นะ เจ๊เหนื่อยรู้สึกไงบ้างคะ
ร้อนค่ะ
ร้อนร้อนไหมคะ
ร้อนค่ะ
เหนื่อยไหมลูก ไปนะคะ
รองเท้าหล่อๆจะไปหยิบในยายอ่ะ
นั่นสิจะเก็บยังไงต้องเรียกให้พี่มาช่วย ให้เจ้าหน้าที่เขามาช่วย เราไปให้อาหารยีราฟกันไหม
อยู่ไหนอ่ะ
ยีราฟอยู่ตรงนู้น
ไม่รถแทรกเตอร์
อ๋อรถแทรกเตอร์เหรอ
ป้าเราแก้วกัน
ไปดูนกแก้วกันนะคะ
อาหารนกอันไหนนี่
แต่นั้นไปกินข้าวแถวบ้านแล้ว ร้อนเย็น
อาหารนกไม่มีอ่ะ
ไป
อาหารค่ะ
จำหน่ายเท่าไหร่คะ ห่อละ20
ว้าว
นี่ตอนนี้เราก็จะให้นกแก้วกันใช่ไหมคะ อิงฟ้ามาให้แม่ด้วยเดี๋ยวแม่จะช่วยล่อมาให้ มาไหมมาไหม
นกแก้วหน่อย
ไม่เราไปเล่นน้ำนะ
เอ้า
เปียก
ทำไมมันไม่มา
มาไหมมาไหมมาหัวเจ้ไหม อยากให้ไปหัวเจ้เหรอ อะไรยังไหม เอาหัวเจ้ยัง
Oh no.
นี่ เจ๊เจ๊
ป๊าป๊าลอยบนมือให้หน่อย
มายัง
หนึ่งสอง เจ๊หันได้อีกด้านกลับหลังกลับหลังกลับหลังค่อยๆกลับนะค่อยๆหมุน
เจ๊หันหลังเจ๊หันหลังโอเค ได้ยัง เออ บายบายบายมีลาด้วยนะ นี่เขาจะมีโซนลานะคะ นี่นะคะเขามีโซนอัลปาก้า
เจ๊ดูคาเมล
อุ้ยโพนี่
ป๊าป๊าห้องแอร์อยู่ไหนห้องแอร์อยู่ไหน
ไปเจ๊ไปกับหมามีไป
โอ้ ข้างบนเต็มเลย เก๋น้อย ยิ้มยิ้มมองกล้องมองกล้อง กล้องอยู่นี่กล้องอยู่นี่
โอ้ no
ให้ไปแยกทิ้งได้เหรอ แล้ว กลัวเหรอค่ะไง ให้หมดเลยเหรอ
ก็มันหิวอ่ะ บาย
บาย ยีราฟมันหันตูดให้เลย ยีราฟเขาอิ่มแล้วนะคะเขามียีราฟด้วยนะแต่อิ่มค่ะ ถ้าใครอยากมาป้อนยีราฟต้องมาแต่เช้าหน่อยนะ ยีราฟจะได้ยังไม่อิ่มนะคะสรุปแล้วพวกเราไปก่อนนะคะโหยมากันแบบร้อนมาก แนะนำว่าให้มาช่วงเย็นน่าจะดีกว่านะคะ ประมาณสัก3 โมง 4 โมงน่าจะ work
ประมาณ5 4 5 โมง
ประมาณ 4-5 โมงก็ได้อะ4-5 โมงนะคะ น่าจะ work กว่านะคะ ตอนนี้ร้อนมากเพราะเรามากันประมาณบ่ายโมงครึ่ง สุดยอดเลย อากาศเมืองไทยนี่สุดยอดจริงๆก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะ ใครสนใจอยากจะมาเที่ยวที่นี่นะคะ Zucata Cafe นะคะ อยู่ที่อยุธยานี่เองนะคะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย
วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตามช่อง Little Ing Family ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายนะคะ